สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอค่ะพี่ๆค่ะ เป็นงานสามตะกอคัดเกรด A เกรดพรีเมียม งานทอมือของจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆค่ะ เรามาชมกันเป็นผืนแรกค่ะพี่ๆค่ะ ผืนนี้ค่ะพี่ๆค่ะ ผ้าหนาทอแน่นสวยงามมาก เป็นงานสามตะกอค่ะ ผืนนี้เป็นลายนางงามค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเชิงบนล่างค่ะ ตัวท้องผ้านะคะพี่ๆค่ะจะทอสลับลายโฮลแล้วก็เป็นลายดอกมะเขือประยุกต์นะคะพี่ๆสลับกับลายโฮลสวยงามมากผืนนี้ค่ะพี่ๆค่ะผ้าหนาทอแน่นอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบสนใจนะคะพี่ๆกด1แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 2,100 บาทจัดส่งฟรีค่ะ มาต่อค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่2ค่ะเรายังอยู่ในลายนางงามนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้ค่ะด้านบนนะคะก็จะเป็นลายนาคน้อยล้อมเพชรและตรงกลางค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นลายโฮลค่ะแล้วก็มาเป็นลายนาคน้อยล้อมเพชรค่ะพี่ๆค่ะงานสามตะกอทอมือคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบผืนนี้นะคะกด2แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 2,100 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อผืนที่3ค่ะเรายังอยู่ในลายนางงามค่ะผืนนี้เชิงบนล่างค่ะพี่ๆค่ะแล้วมีงานการทอด้วยลายสีขอนะคะพี่ๆขาขั้นนะคะแล้วก็มีลายโฮลค่ะแล้วก็ลายเป็นดอกมะเขือประยุกต์แล้วก็ลายโฮลค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมากนี่ค่ะสีจริงเลยพี่ๆค่ะสีจริงสวยงามมากขนาดผ้า1 คูณ 2 เมตรค่ะ3ตะกอคอมือคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบสนใจนะคะกด3แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 2,100 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อผืนที่4ค่ะเรามาในโทนสีชมพูหวานๆคลาสสิกค่ะเชิงบนล่างค่ะด้านล่างก็จะเป็นออกประมาณสีน้ำตาลเปลือกไม้สวยๆค่ะด้านตรงกลางนะคะจะเป็นสีชมพูหวานสวยงามมากค่ะ1 คูณ 2 เมตรคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆค่ะสนใจกด4แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 2,100 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่5ยังอยู่ในโทนสีหวานสีชมพูค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เชิงบนล่างบายสีนะคะเชิงด้านล่างจะออกเป็นสีม่วงพาสเทลค่ะท้องผ้าตรงกลางก็จะเป็นสีชมพูพาสเทลสวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้พี่ๆท่านใดสนใจกด5แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 2,100 บาทจัดส่งฟรีค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะเดี๋ยวอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปให้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ